สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะนำเสนอสูตรเสริมนะครับเป็นเลขดับล่างทุกหลักนะครับก็สูตรนี้ก็ เผื่อจะเป็นแนวทางนะครับเผื่อจะเป็นแนวทางเบื้องต้นนะครับถ้าใครไม่ชอบสูตรนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับสูตรนี้ก็คือวันที่16มีนาคม2563นะครับรวมทั้งหมด30งวดด้วยกันนะครับผม ก็ ยังไม่เท่าสูตรนะครับดับล่างทุกหลักนะครับก็ ของสูตร คลิปก่อนหน้านั้นก็จะเป็น56งวดด้วยกันนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับคลิปนี้ก็แค่30งวดนะครับก็ผมคิดว่ามันน่าจะเดินดีนะครับเพราะ มัน30งวดติดต่อกันนะครับเป็นดับนะเป็นดับนะครับก็ สถิติตั้งต้นนะครับผมสถิติก็คือวันที่16มีนา63เนาะมาเริ่มนะครับผมจะให้วันที่17มกราคม64นะครับแนวทางย้อนหลังนะครับ ก็ มันเป็นตัวเดิมนะครับเดี๋ยวจะอธิบายนะครับให้เข้าใจเพิ่มเติมนะครับผมนะ สูตรก็มีอยู่แล้วนะครับใช้หลักร้อย10ล่าง10ล่างบวก6คงที่นะครับหลักร้อย10ล่าง10ล่างบวก6คงที่นะผมจะไม่พูดรายละเอียดนะครับนะเดี๋ยวจะมาพูดรายละเอียด ก่อน จะ เอางวดประจำวันที่1กันยาเลย นะครับอันนี้4นะครับ ดับ4ออก15นะครับผมวันที่17นะครับดับ1ออก97วันที่1กุมภานะครับ ดับ7นะครับออก39วันที่16กุมภานะครับคือดับล่างทุกหลักนะ ดับ8นะครับผมออก73นะครับ1มีนาดับ5ออก19วันที่16มีนานะครับ ดับ2ออก05วันที่1เมษาดับ8ออก56วันที่16เมษาดับ3ออก18วันที่2พฤษภาดับ0ออก14วันที่16พฤษภานะครับวันที่3เฮ้ย <laughs> ดับ3ออก45วันที่1มิถุนายนนะครับ นะ แล้วก็ดับ3นะครับออก17วันที่16มิถุนาดับ6ออก29วันที่1กรกฎาคมดับ5ออก70วันที่16กรกฎาคมนะครับดับ7นะครับผม ดับ7ออก69วันที่1สิงหานะครับดับ0ออก23วันที่1สิงหานะครับก็คือ0ไม่มานะครับมันออก23เนาะ งวดประจำวันที่1กันยานะครับดับ7นะได้ยังไงนะครับใช้หลักร้อยก็คือ7นะครับ หลัก10ล่างก็คือเลข2เลข2นะครับบวกหลัก10ล่างนะครับ7บวก2บวก2เป็น11นะครับผมบวก6ก็เป็น17ได้7เป็นเลขดับล่างทุกหลักนะครับดับล่างทุกหลักเพิ่มเติมนะเป็นสูตรเสริมนะครับผม บวก7ไปด้วยนะครับก็จะมี13นะครับ13ที่จริงๆถ้าผมตัดเข้าไปอีกแล้วนะมันจะมีเลข5ด้วยนะ1357ไม่มาล่างนะครับ นะเดี๋ยวผมจะอธิบาย ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยจะไปเจาะอีกนะครับไปเจาะให้ดูว่า ใช่ที่ผมพูดหรือเปล่านะครับนะสำหรับ คลิปนี้ได้เลข7เป็นเลขดับล่างทุกหลักนะครับอันนี้เป็น สูตรเสริมเท่านั้นนะครับถ้าใครไม่มั่นใจเลข7ไม่ต้องเอาไปใช้นะครับผมนะก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ